สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 19 มกราคม 2569 เนาะ วันนี้เราก็มาดูแตงโมของเรานะครับ ดูทุกวันก็งามไปทุกวันนะครับ เปลี่ยนแปลงไปทุกวันนะครับ ดูครับดู หญ้าของเราไม่มีเลยนะ แปลงนี้เราไม่ได้เอาหญ้าเลยนะครับนี่ เพราะว่าเราจัดการได้ดี ดูแลได้ดีเนาะ ไม่ต้องเอาหญ้าเลย ง่ายๆเนาะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลแตงโมและกำจัดหญ้าแตงโม โดยที่จะไม่เปลืองแรงมากเนาะ แล้วก็ได้ผลแทบจะ 100% เลยนะครับ ที่เราทำอยู่ทุกปีเนาะ แทบจะไม่ได้เสียหญ้าอะไรเลย ก็ยกเว้นฤดูฝนเนาะ ถ้าฤดูฝนนี่ ก็ฝนตกเข้าใจเนาะ ฝนตกมันจะตกบ่อย มันก็โอกาสที่เราจะ ถ้ายกเว้นแล้ง ถ้าแล้งก็ไม่ได้เอาเหมือนกันนะครับ ถ้าเขาแล้งให้นะครับ ถ้าฝนตกบ่อยๆก็ต้องเอานะครับ เอาบ้างนะครับ แต่ส่วนมากเราก็ปลูกส่วนมากก็ไม่ค่อยตกใส่เท่าไหร่ ส่วนมากก็จะเจอแล้ง จะเป็นยกเว้นฤดูฝนก็มี แล้วแต่ฤดูบางปีเนาะ ปีไหนก็ตกทุกวันนะครับ นี่การกำจัดหญ้าเราเนาะ นี่ การกำจัดหญ้าแตงโมที่แบบให้ได้ผลเลยนะครับ ก็คือ เราเพาะต้นกล้าก่อนนะครับ เพาะก่อนแล้วค่อยมาปลูกนะครับ มันก็จะช่วยแทบจะไม่ต้องเอาหญ้าเลยนะครับ คือเราต้องเพาะต้นกล้าก่อนแล้วค่อยมาปลูก เพาะต้นกล้าได้ก็ประมาณสัก 10 วัน ไม่เกิน 15 วันนะครับ 10 วัน น่าจะไม่เกิน 15 วันนะครับ หรือเราสังเกตง่ายๆนะครับ ใบจริงของเราก็ประมาณ เอาใบจริงขึ้นมาเลยเนาะ ประมาณ 1-2 ใบเราก็ปลูกได้เลยนะครับ สำหรับเพาะต้นกล้ามาปลูกนะครับ อันนี้ก็พอเรามาปลูกเนาะ เราก็นับวันตั้งแต่เราเพาะอยู่แล้วเนาะ ก็ตกไป 10 วันแล้วนะครับ ก็ 10 กว่าวันแล้วเนาะ แล้วก็ปลูกเนาะ แล้วก็ถึงจะเพาะต้นกล้า ถึงจะปลูกด้วยเมล็ด ก็นับวันเท่ากันนะครับ ก็เก็บผลผลิตเท่าๆกันนะครับ ก็นับวันเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเพาะต้นกล้านี่ มันก็จะได้เปรียบตรงที่หญ้าเนาะ เราไม่ต้องให้น้ำมากนะครับ พอเราปลูกปุ๊บ แล้วก็ให้น้ำพอชุ่มนิดๆหน่อยๆ ไม่ต้องให้บ่อยนะครับ กะว่าเขาไม่เหี่ยวอะ กะว่าไม่เหี่ยวเลยนะครับ เราก็ให้นะครับ นู่นเราไปเร่งน้ำมาตอนท้ายๆเนาะ ตอนนี้ใกล้จะเริ่มให้น้ำแล้วนี่ ขณะนี้นะครับ เริ่มจะให้น้ำทุกวันเนาะครับ ขณะนี้ เพราะยังไงก็หญ้าก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ต้นแตงเขาคุมแปลงไปแล้วนะครับ เห็นไหม คุมแปลงมาแล้วนะครับ เห็นไหม เคยเห็นมีหญ้าไหมครับนี่ มีหญ้าก็มีหญ้าน้อยๆ ไม่มีเยอะเนาะ แทบจะไม่มีเลยนะครับ นี่นะครับ เรากำจัดหญ้าดีนะครับ เห็นไหมดินก็ไม่ต้องเป็นอะไรทำอะไรมากมายมากมายนักนะครับ ดินก็เห็นไหมเราก็ทำเห็นไหมดินปลูกปลูกเปกเนาะดินเป็นก้อนอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ละเอียดมากนะครับ บางครั้งบางปีนี้ผมตีหน่อยเนาะเพราะดินมันเป็นก้อนใหญ่เกินนะครับ เราก็ตีเอาแต่ถ้า ดินมันไม่ค่อยเป็นก้อนเนาะ ดินละเอียดดีก็เราก็ไม่จำเป็นต้องตีก็ได้เนาะก็ไถสักรอบสองรอบก็ใช้ได้เลย ดินก็จะละเอียดเอง นะครับ เห็นไหมครับนี่ ไม่มีหญ้าเลยอันนี้เพาะต้นกล้านะครับนี่เราเพาะต้นกล้าเรามาปลูกนะครับ ไม่มีหญ้าเลยนะครับ ขนาดแตงโต ไม่ได้ตามวันเวลานะนี่ ถ้าตามจริงเนาะถ้าเราคนรดบ่อยๆอ่ะ ถ้าแตงโตช้าไม่ทันเวลาขนาดนี้เนาะ หญ้าก็จะขึ้น เต็มเลยเนาะ การให้น้ำก็จะให้มันล้นล้นเนาะ ล้นออกอย่างนอกแปลงอย่างนี้เนาะเห็นไหม ถ้าล้นนอกแปลงปุ๊บน้ำไหลไปถึงตรงไหนหญ้าก็จะขึ้นตรงนั้นนะครับ หญ้าก็จะขึ้นเลยนะครับ อันนี้ของเราตามจริงเนาะถ้า แตงไม่เสียเวลาเนี่ยของเราก็จะไม่แทบจะไม่มีหญ้าเลยนะครับ ต้นแตง จะคุมหญ้าไว้หมดนะครับ เห็นไหม เราไม่ต้องให้เยอะ นะครับ ให้น้ำน้อยๆนะครับ พอช่วงติดลูกติดแล้วเราก็ให้ถี่ขึ้นถี่ขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลให้ดีๆหน่อยเนาะ ดูแลเรื่องยาเป็นพิเศษเลยช่วงกำลังจะยอดกำลังจะออก ยอดกำลังจะเดิน จนถึงลูกระยะติดลูกนู่นนะครับ เราก็ค่อยๆดูแลห่าง ไม่ต้องฉีดยามากมายนะครับ เห็นไหมครับ การกำจัดหญ้าดูแลหญ้าของเรา นะครับนี่การดูแลง่ายๆเนาะ กำจัดหญ้าเรื่องน้ำสำคัญเลย อย่าให้น้ำเกิน อย่าให้เขาไหลออกจากแปลงให้แค่ชุ่มๆในนิดๆหน่อยๆนะครับเฉพาะต้นแตงโมเล็กนี่ไม่จำเป็นต้องให้น้ำเยอะเนาะถ้าให้น้ำเยอะเกิน หญ้ามันก็จะขึ้นตามมานะครับ หญ้ามันก็จะตามมาแล้วก็ทำให้เรากำจัดหญ้านี่ เยอะขึ้นมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเรา ไม่ให้น้ำมากหญ้าก็ขึ้นน้อยๆนะครับ กว่าหญ้าจะขึ้นต้นแตงแล้วก็เดินเต็มแปลงแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ ฝากติดตาม ช่องเราด้วยเนาะ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ